เค้กวันเกิดจาก สามี
I love you. I love you, mommy.
แล้วก็ ลูกสาว
Compleanno, mamma. I love you, mommy.
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Jojo.
Grazie.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้ก็เป็นวันเกิดนะคะ แต่ว่าก็บ่ได้ไปดินเนอร์ข้างนอกนะคะ เพราะว่าต้องดูแลยายพ่อแม่ แม่ย่าบ่สบายนะคะเนาะ ก็ได้นี่จ้ะ ยำแซลมอนนะคะ ง่ายๆแล้วค่ะ ยำแซลมอนค่ะ ฉลองคนเดียวนะคะ แล้วก็แฟนก็กินแมคโดนัลด์กับลูกสาวนะคะ ข้อยก็อยากมากินแซลมอนกับพี่น้องทุกคนนะคะ <laughs> นะคะ มาฉลองวันเกิดกับทุกคนนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ มาค่ะ ยำแซลมอน แซ่บคือกันแล้วค่ะทุกคน พริกหยวกหวานหวานอันนี้บ่แม่นพริกหยวกค่ะ พริกปาปริก้า
È caduta? Sono spaventato che so che era una città. Non fare più questi scherzi, eh. Ho una paura.
เพื่อนกับลูกสาวเพิ่นไปกินแมคโดนัลด์เพิ่นแอบซื้อเค้กมาให้นะคะ
Dove hai preso questo sangue? Non era mica abituato al dolce, eh? Non roviniamo il dolce.
Ah, sangue finto.
มานะคะทุกคนจะลองยาดองค่ะ ปกติกินกับปลา เขาเจ้าจะกินไวน์ขาวนะคะ แต่ว่าข้อยเป็นคนมักไวน์แดงค่ะ ก็เลยชอบกินยาดองนะคะไวน์แดง <laughs> แต่ว่าไปข้างนอกอะ ถ้าไปกินนำหมู่นำพวกจั่งซี้ เขากินปลาเขาสิสั่งไวน์ขาวเนาะ เราก็ต้องกินนำเขาค่ะ มันจั่งเข้ากัน <laughs> เพราะว่าไวน์แดงส่วนมากจะกินกับเนื้อกับหมูเนาะ มันเข้ากัน เพราะว่าข้อยบ่สนแล้วค่ะ ข้อยกินแนวข้อยมัก <laughs> เผ็ดอยู่นะคะทุกคน
Chica, chica,
ยำใส่ตะไคร้สวัสดีค่ะ
Samaganui.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะหนูชื่อจาดาค่ะ
ดูจาด้าค่ะ
หนูจาดาค่ะ
ไป อร่อยมาก หวาน หวานกรอบพริกปาปริก้า ฉลอง1วันนะคะ Seduto luego dopo, ok? มา เผ็ดมากๆเลย วันเกิดก็ อยากมาระบายนะคะ ว่า ตั้งแต่อยู่กับแฟนมา แฟนดีกับข่อยตลอดแล้วค่ะ ดีทุกอย่างนะคะ แต่ว่าบอกไว้ก่อนว่า ไม่ได้ร่ำรวยนะคะ พอมีพอกินค่ะ หูข่อย ตอนหลังจากคลอดลูกนะคะ มันบ่ค่อยได้ยินเนาะค่ะ ไปหาหมอ ไปเช็คตลอด มันพาไปตลอด กะ พอหลังๆมา ข้างนี้บ่ได้ยินแล้วค่ะ บ่ได้ยินแล้วค่ะ กะยินข้างเดียว ตอนนี้ก็ใช้เครื่องหูฟังนะคะ ใช้เครื่องหูฟังอยู่ ข้างนี้บ่ได้ยินแล้วนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ ข่อยเสียใจนิดนึงนะคะ แล้วก็ นี่แหละค่ะเพิ่นดูแลเราตลอดนะ บ่ว่าสิเป็นยามบ่สบายหรืออะไรก็เพิ่นดูแลตลอด จากความโชคร้ายของข้อย มีความโชคดีที่ เจอคนดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะถ้าเราเจอคนดีๆเข้ามาในชีวิต เราก็ต้องรักษาเขาไว้เนาะค่ะเนาะ ถึงสิบ่ร่ำบ่รวยเราก็ แต่ เรามีความสุขค่ะ เพราะเขารักเรานะคะเนาะ แต่ข้อยมาอยู่ใหม่ใหม่นี่ข้อยก็ได้เฮ็ดงานนะคะ5 ปีเฮ็ดงานอยู่นี่ มาอยู่ใหม่ใหม่กับแฟน5 ปีเฮ็ดงาน หลังจาก5 ปีก็ ท้องลูกสาวคนนี้ล่ะน้องจาด้าก็พักงานค่ะช่วงนี้ก็บ่ได้เฮ็ดงานนะคะ แล้วก็ว่าสิไปเฮ็ดงานต่อก็ ย่าทวด นะคะต้อง เราเฒ่าแรงแล้ว93เพิ่นก็หลงๆลืมๆเพิ่นก็ดื้อนำค่ะ <laughs> ก็ต้องช่วยกันเบิ่งกับแม่ย่าค่ะแม่ย่าเบิ่งคนเดียว ก็บ่ไหวนะคะ นี่ค่ะไว้ประมาณ มาทำกงทำคลิป เพื่อได้คน ดูคนติดตามเนาะ ช่องก็เปิดมา ตั้งแต่ จะคลอด ก็ ได้เติบโตแล้วค่ะแต่ก็บ่เป็นหยังค่ะไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ <laughs> ขอแต่ขอบคุณที่มาติดตามเป็นกำลังใจให้กันข้อยก็สิเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆแหละ สิได้บ่ได้ก็ อยู่ที่ดวงคนเราเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ท้อบ่หยังค่ะก็ม่วนไป กินซะว่า มีหมู่เว้าในโทรศัพท์ <laughs> เนาะค่ะเนาะ บ่ถือสาข้อยนะคะมื้อนี้นะคะทุกคน ขอ ฉลองจักมื้อหนึ่งคิดถึงพ่อนำค่ะ เพราะว่าพ่อเพิ่งเสียไปช่วงที่ข้อยพักเฮ็ด YouTube ไปช่วงหนึ่ง พักลงคลิป เพราะว่าพ่อเสีย ค่ะ บ่มีใครที่จะได้เฮ็ดหยัง สามผ่านไปแล้วเนาะ เอามื้อนี้ มีความสุขกับคนที่ดูแลเรา กับลูกเรา ให้เขาเป็นอนาคตที่ดีขึ้น ความสุขบ่ขอบอกมันแล้วเด้อทุกคน <laughs> ปล่อยผ่านเนาะ มีความสุขกับปัจจุบัน สร้างปัจจุบันเพื่ออนาคต เผ็ดมาก ไปแล้วนะคะทุกคน มื้อหน้าสิแวะมาใหม่ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้แม่น้องgiada สิพยายามลงคลิปเรื่อยๆนะคะเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ มื้อนี้กลับไปแล้วค่ะ ก็สิอยู่ในโหมดมึนต่อนะ <laughs> บ๊ายบาย